สวัสดีค่ะ แหนมปีกไก่เราเสร็จแล้วนะคะ ทำเย็นวันก่อนนะคะ เย็นเมื่อวานก็ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ อร่อยมากๆเลย นะคะ อร่อยมากๆเลยเนี่ย อันเนี้ยทอดแล้วนะคะ สุกแล้ว อร่อยจัง อืม เปรี้ยว <laughs> ชอบกินของเปรี้ยวๆ กินแล้วพิษเอ็นทอง <laughs> มากินของหมักดอง มากินของสมๆ แต่กินแล้วเผ็ดเอ็นทอง แต่ว่าเปรี้ยวซื่อๆก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ บ่เผ็ดพร้อมเนาะ อร่อยเผื่อนะจ๊ะ อร่อยเผื่อทุกคนค่ะ แหนมปีกไก่นะคะ ทำง่ายอร่อย ปีกไก่ ปีกบนนะคะ เราซื้อได้ที่ดิซูเปอร์นะคะ ส่วนวิธีการหมัก ถ้าเราทำแบบแบบที่เมืองไทยมีกระเทียมมีข้าวนะคะ มีเกลือ มันจะใช้เวลานานมากกว่ามันจะเป็นนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันหนาว มันแบคทีเรียทำงานไม่ได้ นะคะ เราก็จะมีวิธีทางลัดก็คือใช้ผงแหนมนะคะ ใช้ผงแหนมทำเก็บไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็รับประทานได้เลย อันนี้เราทำมันก่อนนะคะ เมื่อวานตอนเย็น หกโมงก็ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอวันนี้ หกโมงก็เป็น สองวัน อร่อยพอดีเลยเปรี้ยวๆนะคะ เผ็ด confirm ว่าเพิ่งเข้าเสร็จ อืม อร่อยอ่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อร่อยเผื่อค่ะ
Morgen komt Sinterklaas.